อำเภอนาน้อยดำเนินกิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ปักหมุดเมืองน่านสนับสนุนข่าวโดยกิติชัยพาณิชย์น่านซื้อสินค้าดีราคาถูกใจตรงมาที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองน่านกิติชัยพาณิชย์น่านโทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า หก สอง หก สี่ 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 ศูนย์กิติชัยพาณิชย์น่าน กิจกรรมจิตอาสาเราทำความดีด้วยหัวใจเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเวลา สิบเอ็ดนาฬิกานายนพพรเรืองสว่างนายอำเภอนาน้อยเป็นประธานกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาทำความสะอาดบริเวณวัดเชียงของตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยจังหวัดน่าน อำเภอนาน้อยโดยการนำของนายนพพรเรืองสว่างนายอำเภอนาน้อยข้าราชการพนักงานลูกจ้างนักเรียนร่วมกับจิตอาสาพระราชทาน เก้าศูนย์สี่ ผู้นำชุมชนภาคประชาชนภาคีเครือข่ายได้ดำเนินกิจกรรมพัฒนาทำความสะอาดบริเวณวัดเชียงของตำบลเชียงของอำเภอนาน้อยจังหวัดน่านซึ่งมีประชาชนจิตอาสาพระราชทานจำนวนสองร้อยคนได้ร่วมกิจกรรมในครั้งนี้เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ที่พระองค์ทรงมีพระปรีชาสามารถด้านศิลปกรรมในบทละครเก่าทรงแต่งใหม่เช่นรามเกียรติ์อุณรุตและอิเหนาและยังทรงพระราชนิพนธ์บทภาคโขนทั้งนี้นายอำเภอนาน้อยขอให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมตระหนักถึงความสำคัญและความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยที่ทรงสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่ประเทศชาติที่มีต่อประชาชนชาวไทยอันหาที่สุดมิได้ เอกเอเชียสิริไพศาลแสงประจักษ์ปักหมุดเมืองน่านรายงาน ปักหมุดเมืองน่านสนับสนุนข่าวโดยกิติชัยพาณิชย์น่านซื้อสินค้าดีราคาถูกใจตรงมาที่ห้างใหญ่ใจกลางเมืองน่านกิติชัยพาณิชย์น่านโทรศัพท์ศูนย์ แปด ห้า หก สอง หก สี่ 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 ศูนย์กิติชัยพาณิชย์น่าน